ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก การบินไทย
กลับสู่เบรกที่สองค่ะ กีฬาโดนๆนะ
โดนโดแรกแน่นอนคุณผู้ชมครับบอลไทยอยู่ในสายเลือดชนะวันนี้ที
ใช่
พี แอล World หรือว่าโลกของ Toyota Thai Premier League วันนี้
ค่ะ
top three คุณผู้ชมฮะ
ว้าวคู่มันมัน
บางกอกกลาสเมืองทองบุรีรัมย์
มา ค่ะ โอ้โห
การกลับมาแข่งขันกันในครั้งนี้เป็นนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาล มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ บางกอกกลาส เอฟ ซี ทีมอันดับ สาม ของตาราง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมา เอฟ ซี ทีมอันดับ แปด ของตาราง เริ่มเกมในนาทีที่ สิบห้า ดาโกทาเชฟสกี้ตักบอลข้ามแนวรับสวาทแคทพคินไก่แก้วหลุดกับดักของกองหลังกระดกบอลข้ามหัวนายด่านทีมเยือนเข้าประตูไปอย่างงดงาม ให้ บี จี นำ หนึ่งประตูต่อศูนย์เกมบุกของ บี จี มาอย่างต่อเนื่องครับ ด้วยการทำเกมขึ้นมาทางฝั่งขวาและเป็นลาซารัสคาอิมบี้ใช้ความเร็ววิ่งมา เปิดบอลเข้าไปหน้าประตู เต๋าดินโย ธนาสิทธิ์ชาร์จที่เสาสองตุ้งตะข่าย ให้ บี จี นำห่างสวาทแคทเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ดแต่เกมบุกของ บี จี ก็ยังคงโจมตีใส่สวาทแคทอย่างต่อเนื่องฮะ และดูลูกนี้ครับ เจ้าเต๋าดินโยจะเปิดบอลให้กับเพื่อนที่หน้าประตู แต่บอลดันไปโดนแขนซาโตชิ นากาโนะแนวรับสวาทแคท ผู้ตัดสินไม่รอช้าเป่าให้ บี จี ได้ลูกจุดโทษทันที และเป็นดาโกทาเซฟสกี้รับหน้าที่สังหารด้วยขวา สวนตัวกำพลนายด่านสวาทแคทที่พุ่งไปอีกทางเข้าประตูไป บี จี นำห่าง สาม ประตูต่อศูนย์และหมดครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ เข้าครึ่งหลังนครราชสีมา เอฟ ซี ทำการส่งสราวุธมาสุกลงมาเปลี่ยนเกมรุก สราวุธมาสุกเปิดบอลจากกราบขวาเข้าไปหน้าประตูให้บียอนลินเดมันสอดเข้ามามงบอลเสียบเสาไกล ให้สวัสดแคทไล่มาเป็น สาม ประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ดจากนั้นเวลาที่เหลือทั้งสองทีมสู้กันอย่างสุดมั่นแต่ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ทำให้จบเกมบางกอกกลาส เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมา เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อหนึ่งเก็บเพิ่มได้อีก สาม คะแนน คู่ที่ สอง เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเปิดรังรับ ที โอ ที เอส ซี อันดับที่ สิบหก ของตาราง เริ่มเกมมาได้ ยี่สิบ สิบเก้า นาทีธีรศิลป์แดงดาเปิดบอลสุดแม่นเข้าหัวปิยพลผานิชกุลที่โขกโล่งๆที่กรอบหกหลาแต่วีระเกิดพุทธานายด่านทีโอทีเซฟเอาไว้ได้และในช่วงท้ายครึ่งแรกกิเลนผยองที่บดใส่ทีมเยือนอย่างหนักในจังหวะนี้ฮะอาทิตย์บุญพาผลักคิมดองจินล้มลงในเขตโทษผู้ตัดสินไม่รอช้าครับเป่าชี้ให้เป็นจุดโทษทันทีเคลตันซินวารับหน้าที่สังหารเข้าไปเมืองทองออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้เข้าครึ่งหลังครับ ที โอ ที เอส ซี เริ่มบุกมากขึ้นก็ทำให้เกิดพื้นที่เกมรับในช่องว่างนะครับเมืองทองได้โอกาสเล่นสวนกลับเร็วธีรศิลป์แดงดาเปิดบอลไปด้านซ้ายให้กับยูรอฟสกี้ป้ายคืนจังหวะเดียวให้กับเคลตันซินวาที่วิ่งเข้ามารอตรงกลางซัดโล่งๆครับลูกนี้ผ่านตัววีระเข้าไปกิเลนผยองหนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์จากนั้นอีกสามนาทีเมืองทองได้อย่างต่อเนื่องเคลตันซินวาได้บอลในเขตโทษและซัดเต็มด้วยซ้ายตุ้งตะข่ายเมืองทองออกนำสามประตูต่อศูนย์ทำแฮตทริกได้สำเร็จจากนั้นไม่มีใครทำอะไรได้เพิ่มจบเกมเมืองทองเปิดรังถล่ม ที โอ ที ขาดลอยสามประตูต่อศูนย์ อีกคู่จ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดไอโมบายสเตเดียมรับการมาเยือนของสุภาพบุรุษวงจักรอาร์มี่ยูไนเต็ดเริ่มเกมบุรีรัมย์ได้ลุ้นจากลูกตั้งเตะของธีรทรบุญมาทันครับโยนบอลเข้าเขตโทษดิโอโก้ลอยตัวหันหลังมงเสยแต่ก็ข้ามคานออกไปนิดเดียว อาร์มี่ที่ถูกบุกอยู่พักใหญ่ได้โอกาสโต้กลับบ้างครับจากจังหวะนี้ไคฮิราโนะลากบอลจากซ้ายตัดเข้าในแล้วกดด้วยขวาแต่ติดเซฟศิวรักษ์นายด่านเจ้าถิ่นทำให้จบครึ่งแรกสกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลังเกมเป็นของบุรีรัมย์และหาจังหวะโอกาสลุ้นประตูได้ดีกว่าอาร์มี่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมออาร์มี่ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์
ค่ะโอ้โหมันมากแต่ละคู่ยิงกันกระจุยกระจายเลยนะพี่แชมป์
ครับผม กระจายคุณผู้ชมฮะ แล้วก็คือเรื่องของซูเปอร์สตาร์นี่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า star power คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นคนดังเนี่ย
อ่า
เวลาคุณเตะบอลเสร็จเนี่ย วัดกันได้ว่ามีใครมาขอเสื้อคุณหลังเกมขอแลกอะขอแลก
นึก อ่าใช่
แต่ในศึกโกปาอเมริกา หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งทวีป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อเมริกาใต้
ค่ะ
คุณบอกมีอะไรเด็ดๆไหม
นั่นคือลีโอเนล เมสซี่
อ่า ถูกต้อง
เออค่ะ
ชัดมากครับผม
ค่ะครั้งนี้ก็เป็นการแข่งขันนะครับพอการแข่งขันจบพี่แชมป์ถ้าเกิดคนดังเมื่อกี้ที่พี่พูดแล้วถ้าเกิดดังมากๆก็คือจะขอแลกเสื้อ
ถูกต้อง
คนนี้ไม่ธรรมดานักเตะจาเมกาจะเต้น
เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือเปล่าอ่าไปชมกันค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งทวีปอเมริกันหรือโคปาอเมริกา สองพันสิบห้า เป็นการแข่งขันที่รวมบรรดาแข้งขั้นเทพระดับท็อปไว้เพียบ จึงไม่แปลกนะครับที่การแข่งขันรายการนี้จะได้รับความสนใจจากทั่วโลก แน่นอนว่าแข้งเทพอันดับหนึ่งของโลกอย่างเลโอเนล เมสซี่ซุปตาจากบาร์เซโลนากัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาจะเปล่งออร่าพิเศษกว่านักเตะคนอื่นๆ เมสซี่ต้องนำทัพอาร์เจนตินาลงสู้ศึกในฐานะทีมเต็งโดยรอบแรกอยู่สาย บี พบกับอุรุกวัยแชมป์เก่าปารากวัยและจาไมกา จบไปสองนัดแรกทัพอาร์เจนโชว์ผลงานได้ไม่ค่อยดีนักเสมอปารากวัยไปสองประตูต่อสองต่อด้วยเฉือนชนะจอมโหดอุรุกวัยหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้นัดสุดท้ายต้องชนะจาไมกาเท่านั้นจึงจะการันตีเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม ฟ้าขาวได้ประตูเร็วตั้งแต่นาทีที่สิบเอ็ดเป็นประตูเดียวในเกมนี้จากกอนซาโล อิกัวอินเท่ากับว่า mission complete อาร์เจนเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มสำเร็จแต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ตอนจบเกมปกตินักบอลจะขอแลกเสื้อกันแต่เกมนี้ได้เจอกับซุปตาระดับโลกทั้งทีเดสฮอนบราวน์ดาวยิงทีมชาติจาเมกาหยิบโทรศัพท์คู่ใจขึ้นมาขอเซลฟี่กับเมสซี่ก่อนโพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมพร้อมบอกด้วยว่าแม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นไปตามเป้าแต่ผมก็ได้พบกับแข้งเทพที่ดีที่สุดในโลกและมันก็ยอดมากที่ได้เล่นกับเขาโชคดีเมสซี่และอาร์เจนตินาสำหรับการแข่งที่เหลือ ก็ฟินไปนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าปกติแข่งจบก็ต้องแลกเสื้อแล้วจบเกมพิเศษแบบนี้จะพลาดได้ไงโจบี้แม็กอนัฟอีกหนึ่งมิดฟิลด์เรเก้จาไมกาก็ฟินไม่แพ้กันเมื่อได้แลกเสื้อกับเมสซี่ไว้เป็นที่ระลึกแบบนี้ถึงแม้จะแพ้แต่ก็ประทับใจและเป็นความทรงจำที่จะไม่มีวันลืมเลยนะครับ
เป็นไงพี่แชมป์นอกจากขอเสื้อเขายังขอเซลฟี่ด้วยไม่ได้ถ้าเกิดเจอซุปตาร์แล้วถ้าเป็นวิวนะถ้าเกิดวิวเป็นนักเตะฟุตบอลนะแล้วเจอคนดังวิวก็คงจะทำเขา
คุณผู้ชมครับตอนนี้วงการเทนนิสนะฮะ
ค่ะ
กำลังจะออกกฎเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ
เรื่องอะไรอ่ะ
แค่คุณหยิบโลกก็เปลี่ยน
อ๋อ
โดนอาจจะโดนทีมออกจากสนามได้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
จัดไป
เล่นเอางงกันไปเป็นแถวเลยนะฮะเมื่อฝ่ายจัดการแข่งขันเทนนิสวิมเบิลดันการแข่งขันเทนนิสรายการใหญ่รายการที่สามของปีที่จะเริ่มแข่งกันในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ประเทศอังกฤษออกกฎมาว่าห้ามแฟนๆที่เข้าไปดูการแข่งขันใช้มือถือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตในสนามถ้าใครฝ่าฝืนโทษแรงถึงขั้นยึดโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ที่หยิบขึ้นมาใช้พร้อมทั้งไล่ออกจากสนามทันทีโอ้โห พอคนได้ฟังแบบนี้ก็ไม่พอใจสิครับ เพราะว่าโทรศัพท์เป็นของจำเป็นในชีวิตต้องใช้โทรติดต่อนะฮะทำไมต้องห้ามด้วย เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันเขาก็เลยออกมาบอกว่า ก็ไม่ได้ห้ามเอาเข้าสนาม เพียงแต่ขอความร่วมมือไม่ให้เอาขึ้นมาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ หรือเล่นอินเทอร์เน็ต ระหว่างที่มีการแข่งขันเท่านั้น ผู้ชมจะได้ซึมซับและสัมผัสเกมได้อย่างเต็มที่ และยังไม่รบกวนผู้ชมคนอื่น รวมถึงนักกีฬาที่กำลังแข่งอยู่ด้วย ก็เหมือนเวลาที่เราดูหนังและต้องปิดโทรศัพท์นั่นแหละครับ กฎข้อนี้ออกจะขัดใจบรรดาแฟนๆที่ชอบถ่ายรูป และโพสต์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่เหรียญมีสองด้านนะครับ ก็ต้องดูนะฮะว่าสุดท้ายแล้วกฎนี้จะส่งผลดีต่อแฟนเทนนิส นักกีฬาและภาพรวมของการแข่งขันได้อย่างไรบ้าง
ค่ะพี่แชมป์ไม่ได้นะไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
อะไร
<laughs> ไม่ใช่เวลา พี่ช่างก็งงอะไร
เออ
วิวไม่ได้เป็นไรค่ะวิวแค่บอกว่าถ้าเกิดเราอยากไปดูเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากถ่ายรูปเก็บไว้ไง
คือถ่ายอาจจะต้องถ่ายแบบเป็น silent mode
อ่า
คือผมว่าน่าจะเจอในมุมเราน่าจะเจอครึ่งทาง
ค่ะ
คือเวลาถ่ายมันจะถ่ายแบบให้มันดังแชะ
ไม่ได้
กับไม่แชะได้ไง
เออแล้วไปเสียงเอา
คือผมว่าถ้าเกิดห้ามเขาเนี่ยหยิบขึ้นมาก็อันนั้นก็เกินไปแต่ไอ้พวกแชะกับโทรศัพท์ดังอันนั้นก็เกินไป
ค่ะ ค่ะ
โลกปัจจุบันคุณผู้ชมฮะอย่าขาวอย่าดำมันต้องเจอกันครึ่งทาง
อืมดีที่สุดค่ะส่วนช่วงหน้าค่ะเฮียวีฮาค่ะพี่โจโจจูลุยส์และวิวและพี่แชมป์จะมีคลิปวิดีโอที่ฮาฮามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
โอ้ยวันนี้ฮาจริง
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ฮามาก
เด็กๆต้องชมค่ะ